ลองอยู่ดู USA EP ที่ สอง นะคะ by Socialmedear ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีน้องแม็กกี้มาอยู่กับเราด้วยเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะน้องแม็กกี้ก็จะมาเป็นกำลังใจให้เดียนะคะ ในทุกๆ อี พี เลยนะคะ แล้วก็จะมาทักทายเพื่อนๆด้วยนะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ในที่เราได้ดูเรื่องเอกสารนะ การเตรียมตัวเรื่อง สิบ เอกสารสำคัญในการเดินทางเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงโควิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตามที่เดียสัญญาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงโควิด แล้วก็การรีวิวการตอบคำถามของตมนะคะ รีวิวคำถามตมแล้วก็สิ่งที่เดียตอบไปนะคะ โอเค เราจะได้รู้กันสักทีนะคะว่าเอกสาร สิบ อย่างที่เดียเตรียมเนี่ยที่เดียบอกว่าโอ้เราพยายามอุดรอยรั่วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อุดได้จริงหรือเปล่า แล้วมีรอยรั่วจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็เราได้ใช้เอกสารทั้งหมดหรือเปล่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็เดียเดินทางโดยสายการบินกาตาร์ค่ะว่าตอนที่เดียไปเดียก็มีความประมาทมากๆ เพราะว่าเดียคิดว่าคนน้อยแล้วเดียก็จะไปช้าได้ไม่เป็นอะไรนะคะ เดียก็ไปค่อนข้างที่จะช้านะ เดียไปถึงอะประมาณไม่ถึงไม่ถึงสามชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงนิดๆก่อนออกเดินทางแหละ แล้วก็แบบเดียรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเดียแบบแนะนำเพื่อนๆได้หรือถ้าเดียมีอะไรที่เดียรู้สึกว่าอยากจะบอกเพื่อนๆได้ก็คือตามที่เราทราบกันนะคะว่าถ้าเราเดินทางออกนอกประเทศนะคะก็คือ international flight เนาะก็ไปถึง สาม ชั่วโมงก่อนออกเดินทางนะคะ ก็จะปลอดภัยนะคะ เดียไปถึง สอง ชั่วโมงก่อนออกเดินทางไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ เพราะว่าแบบอยู่สุดท้ายท้ายๆเลยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเราไปถึงก่อนหน้านี้เนาะก็จะได้ไม่ฉุกละหุกนะคะ เพราะบางทีจะมีการตรวจเอกสารค่อนข้างที่จะเคร่งนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบใช้เวลานานกว่าปกตินะคะในการตรวจแต่ละคนสุวรรณภูมิเนอะก็แบบโอเคคนน้อย เราก็เดินสบายเลยนะคะ ไปขึ้นเครื่องตามเกตที่ทางตั๋วนะคะ บอกไว้เดียก็ขึ้นเครื่องไปแล้วก็บนเครื่องเนี่ยก็คนน้อย พนักงานต้อนรับบนเครื่องก็ดูแลเป็นอย่างดีมากๆ แล้วในช่วงระหว่างการเดินทางนะคะ ก็จะมีการแจกอุปกรณ์ป้องกันนะคะ การแพร่เชื้อของโควิดด้วยนะ เดียรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเลยที่สายการบินใส่ใจซึ่งเดียรู้สึกว่าทุกๆสายการบินเขาก็น่าจะทำแบบนี้แน่ๆเลยเดียแบบเพื่อนๆลองแชร์นะคะว่าเพื่อนๆที่เดินทางโดยสายการบินอื่นๆนะคะ มีแบบอะไรน่ารักน่ารักหรือว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจจังเลยที่สายการบินใส่ใจที่จะแบบมอบสิ่งนี้ให้เราเราได้ face shield เราได้ mask แล้วเราก็ได้พวก hand sanitizer นะคะอุปกรณ์ที่แบบดูแลตัวเองระหว่างเดินทางนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็พอขึ้นไปเนี่ยพนักงานต้อนรับนะคะ ก็มาดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกที่นั่งตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าทั้งสิ่งที่สายการบินแบบเตรียมไว้ให้ แล้วก็สายการบินก็จะประกาศตลอดเลยนะคะว่า ต้องทุกคนจะต้องใส่แมสแล้วก็ face shield นะคะ ถอดได้เฉพาะตอนทานอาหาร แล้วก็การที่ผู้โดยสารน้อยเนี่ยทำให้เราก็มีที่นั่งแล้วก็มีช่องว่างที่ห่างจากคนอื่นเป็นแบบแถวๆเลยเนาะ เดียรู้สึกปลอดภัยนะคะในการเดินทางครั้งนี้นะคะ เดียก็ไม่กังวลเลยเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ต่างรักษากฎระเบียบนะ แล้วก็พนักงานต้อนรับก็มาดูแลเป็นอย่างดีนะคะ มาเตือนเป็นระยะระยะเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ flight แรกนะ จากกรุงเทพนะคะ เดินทางไปโดฮา พอถึงโดฮานะคะ ก็ ลงที่ตรงตรง terminal ที่เราจะต้องไป transit นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไป เจ เอฟ เค ค่ะ โอ้โห พอลงพอลงโดฮาเดียจะบอกว่าความรู้สึกอะคนละแบบเลยสุวรรณภูมินี่คือคนน้อย การเดินทางเข้าโดฮาปีสองปีที่แล้วเดียกลับจากฟินแลนด์อะคนเยอะยังไงอะเดียจะบอกว่า รอบเนี้ยคนเยอะอย่างนั้น <laughs> การเดินเข้าไปในสนามบินอะแล้วก็การแบบเดินหา gate หรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคนเหมือนเดิม แล้วก็เดียรู้สึกว่าเดียเห็นคนจากทุกสัญชาติทุกประเทศคือแบบมีทั้งคนทุกสีผิวเดินทางจากทุกที่เหมือนสภาวะปกติที่ไม่มีโควิดเลยอะแต่สิ่งที่เดียรู้สึกประทับใจมากๆที่โดฮาก็ด้วยก็คือว่า นักเดินทางทุกคนเลยอะค่ะได้เห็นเขาก็ระมัดระวังตัวเองนะ คือแบบรับผิดชอบหนักก็คือแบบใส่แมสเฮ้ยมันเหมือนกับเหมือนพอเราได้เดินทางในช่วงโควิดอะมันก็ทำให้เราเห็นว่าเคยการที่คนมีความรับผิดชอบต่อทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนอะจริงๆมันก็เป็นแบบปรากฏการณ์ใหม่ๆที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบเราได้เห็นเพราะว่าการที่เราอยู่เมืองไทยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยแบบน่ารักมากๆนะเข้าห้างหรือไม่ว่าจะไปไหนก็จะพยายามใส่แมสแล้วก็พยายามที่จะแบบ make sure ว่าตัวเองนะแบบช่วยคนอื่นด้วยเนอะในการที่จะลดการติดต่อของโรคนะคะเราพอไป <laughs> เราพอไปไงคะแม็กกี้น้องว่ายังไงคะแล้วก็พอไปที่โดฮาเดี๋ยวก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบประชากรโลกนะนักเดินทางคือแบบเดี๋ยวรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าทุกคนคือแบบป้องกันตัวเองเต็มที่แล้วก็แบบรักษาระยะห่างมากๆนะแล้วก็โดฮาเป็น มี terminal ตรงที่เดีย transit อ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เนอะเราก็สามารถที่จะไปหาที่นั่งที่รอที่แบบไม่ค่อยมีคนได้ด้วยนะคะโอเคพอเดียไปถึงใช่ไหมจริงๆอ่ะเวลา transit ของเดียมันคือสามชั่วโมงแหละแล้วเดียมองที่มอนิเตอร์แล้วมันยังไม่ขึ้นซึ่งบางทีมันก็จะขึ้นแบบหนึ่งชั่วโมงก่อนออกเดินทางสองชั่วโมงแล้วแต่ทีเนี้ยปกติอะค่ะเพื่อนๆเวลาที่เดียเดินทางอะเดียก็มักจะแบบสมมติว่าเดียมองมอนิเตอร์แล้วมันยังไม่ขึ้น gate เนอะคือเอา flight ไปดู flight ที่บินเราอยากจะ save ตัวเองหน่อยๆเนอะเดียก็จะแบบ อาอาจจะเข้าไปดูสถิติออนไลน์แหละว่า flight เนี้ยจริงๆปกติแล้วว่าออกจาก gate อะไรมันจะขึ้นนะว่าเมื่อวานน่ะเดินทางออกจาก gate อะไรอย่างเช่นของเดียเมื่อ เมื่อวานน่ะ flight เนี้ยออกจาก gate ซี สาม อย่างเงี้ยค่ะ เดียก็ เดียก็ไปนั่งคอยแถวนั้นเลยเพราะเดียรู้สึกว่าแบบเออเดียแบบไม่อยากเดินไปไหนในช่วงโควิดไม่ได้แบบอยากกินอะไรแบบมีห้องน้ำก็น่าจะพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็เดินไปคอยทีเนี้ยพอเสร็จจริงๆพอ gate เปิดอะค่ะพอตอนที่แบบตัว gate ขึ้นที่มอนิเตอร์จริงๆมันก็เป็น ซี สาม จริงๆแหละเพื่อนๆเดียก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถในกรณีที่เราไม่ทราบเนอะแล้วเราไม่อยากจะเดินไปไหนอะเราก็สามารถที่จะเช็คการเดินทางสถิติการเดินทางเนาะของ flight ของเรานะคะว่าจริงๆเขาเคยออกจาก gate ไหนแล้วเราก็ไปนั่งคอยแต่เราก็เพราะว่าทุกครั้งมันจะไม่ได้เป็น gate เดิมทุกครั้งแต่มันจะใกล้ๆเดิมนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่เดียปฏิบัติเองนะอันนี้คือแบบเดียก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะถูกนะเพียงแต่เดียไม่ค่อยอยากเดินไปไหนในช่วงโควิดเดียก็เลยจะแบบอยากจะนั่งใกล้ๆกับ gate ที่ตัวเองแบบรู้สึกว่าแบบมันน่าจะใช่เป็น gate ที่เราจะต้องออกเดินทางหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนอื่นรู้สึกว่าแบบโอ๊ยโอเคถ้ายังไม่ทราบก็นั่งกลางๆไว้ก่อนนั่งตรงกลางไว้ก่อนแล้วก็ให้ gate ออกแล้วเราค่อยเดินไปก็ได้นะคะมีวิธีปฏิบัติหลายทางแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยเนาะเดี๋ยวก็นั่งคอยที่ ซี สาม แหละแล้วทีนี้พอแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนออกเดินทาง gate ก็ขึ้นว่าอยู่ตรงนั้นเดียก็เข้าไปเดียรู้สึกว่าการตรวจอะค่ะของที่โดฮาเขาก็ค่อนข้างที่จะตรวจเยอะกว่าปกติคือเดีย เอาแล็ปท็อปไปปกติอะเดียไม่เคยต้องถอด เคสของแล็ปท็อปเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาก็ให้เราถอดเขาต้องการที่จะเช็คแบบจริงจังมากๆคือทุกอย่างถอดทุกอย่างถอดเสื้อถอดรองเท้านะคะที่เราก็รู้สึกสบายใจไปด้วยนะว่าเขาก็ตั้งใจตรวจเราจริงๆอะนะคะแล้วก็เราก็เข้าไปที่ gate แหละแล้วก็ไปนั่งคอยแป๊บหนึ่งแล้วก็เรียกขึ้นเครื่องเนาะพอขึ้นเครื่องไปโอเคอันเนี้ยจากอันเนี้ยมันจะเป็นจากโดฮาไป เจ เอฟ เค แหละอันเนี้ยคนเยอะแหละเยอะกว่าเดิมไม่เยอะมากมากๆเต็มเครื่องอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าคนเยอะกว่าเดิมแล้วเดียได้ไปนั่งใกล้กับสามีภรรยาอ่า ก็คือแถวหนึ่งสามคนเนี่ยก็ได้นั่งสามคนใช่ปะทีเนี้ย พนักงานต้อนรับก็แบบมาถามว่าโอเคไหมไงอยากเปลี่ยนหรือเปล่าคุณป้าข้างๆจะบอกว่าคุณป้าข้างๆเป็นคนอเมริกันแกก็แบบว่ามาคุยกับเราแบบเธอเธอควรจะเปลี่ยนนะคือ คุณป้าค่ะหนูก็อยากเปลี่ยน <laughs> เดียก็เลยบอกว่าเบกกี้อยากเปลี่ยนไหมเบกกี้ก็อยากเปลี่ยนใช่ไหมเออเดียก็บอกคุณว่าโอ๊ยหนูก็อยากเปลี่ยนนะทีนี้ก็แบบเออเหมือนพนักงานต้อนรับก็เลยมาคุยกับเราแหละว่าแบบเอ้ยเรามีปัญหาหรือเปล่าเราโอเคไหมเราก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่แบบถ้ามีที่เปลี่ยนได้ขอเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็ใจดีมากๆก็เดินมาบอกทุกแถวเลยว่าโอเคถ้าอยากจะเปลี่ยนที่นั่งตามความต้องการก็สามารถที่จะเปลี่ยนก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะคะก็เดียก็ได้เปลี่ยนก็รู้สึกว่าแบบสบายใจนะคะสามารถที่จะนั่งคนเดียวแถวเดียวได้ได้เห็นทุกคนก็นั่งคนเดียวแถวเดียวกันหมดเลยก็นอนกันสบายเพราะว่าเดินทางประมาณ สิบกว่าชั่วโมงเลยนะคะ นานพอสมควรเลยเนาะก็พอเรา จากจากโดฮาไป เจ เอฟ เค แหละก็แบบพนักงานต้อนรับของกาตาร์ต้องบอกเลยว่าดูแลเป็นอย่างดีมากๆเนอะเดีย request อาหารของเดียไปคือเดียเวลาที่เดินทางอะถ้าเกิดว่าบาง flight ที่แบบมันต้องใช้สองต่อเดียก็มักจะขอเป็นแบบเป็นแบบผลไม้อย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดียรู้สึกว่าท้องเดียแบบไม่ค่อยโอเคใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอเดียแบบเขาก็เตรียมอาหารไว้ให้เดียแบบทุกอย่างเลยเนาะตามที่เรา request ไปแล้วเราเขาก็ยังน่ารักมาถามเราอีกเนาะว่าแบบอยากได้ผัดไทยไหมอยากได้อะไรไหมคือเขามีให้อีกเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาน่ารักมากๆเลยนะคะเดียเคค่ะเดีย land นะคะที่ เจ เอฟ เค นะคะเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะแล้วก็จะบอกว่าสถานการณ์ตอนนั้นคือคนน้อยแหละจะบอกว่าแบบรู้สึกว่ามีแค่ flight หรือสอง flight เท่านั้นนะที่บินเข้ามาในเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะทำให้ เออไม่ไม่เหนื่อยเลยนะเพื่อนๆเดียเดินออกไปแล้วเดียก็รู้สึกว่าแบบมันคนน้อยอะแล้วก็แบบไม่พลุกพล่านไม่น่ากลัวไม่อะไรเลยแล้วก็เดินตามเขาไป <laughs> อันนี้คือเราก็แบบไม่รู้ไปไหนก็เดินตามเขาไปไม่เคยเดินทางเข้า เจ เอฟ เค แหละนี่เป็นครั้งแรกนะคะก็เดินตามเขาไปแล้วก็ก็เข้าไปที่นี่แหละตมเนอะแล้วก็คนก็ยืนคอยกันแล้วก็แบบเข้าไปที่พาสปอร์ตต่างชาติใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเขาก็พอเจ้าหน้าที่ก็จะมาจัดแถวให้เรายืนแหละเออแล้วก็เราก็ยืนคอยแล้วก็จับเราจำได้เลยว่าเจ้าหน้าที่คนที่เรายืนคอยอ่ะคือเขาอ่ะดุมากแล้วเขาก็พาคนออกไปไหนก็ไม่รู้แล้วเราก็แบบโอเคเอา อะถ้าต้องเป็นคนนี้ก็คนนี้วะอะไรเงี้ยเนาะก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจำไม่ค่อยได้แหละเดี๋ยวแบบเดี๋ยวขออ่านนะคะเพราะว่าตอนเพราะว่าเข้ามาประมาณสองเดือนแล้วเนอะแล้วเราก็แบบจะบอกว่าอยากอยากจะ make sure ว่าเราอะ cover ทุกอย่างที่ตมถามนะโอเคเรามาดูคำถามของตมกันเลยนะคะว่าเขาถามอะไรกันบ้างเนอะแล้วเราตอบยังไงแล้วเอกสารที่เตรียมไว้ทั้งหลายทั้งปวงเดียได้ใช้ไหมเนอะโอเคเริ่มที่คำถามแรกนะเขาถามว่าเรามาทำอะไรแหละแล้วเดียก็ตอบไปว่าเออมาหาแฟนแล้วก็มาเยี่ยมครอบครัวแฟนนะคะ โอเคอันนี้ไม่ยากเนาะเอาทุกคนตอบได้อันที่สองนะเขาก็ถามว่าคบกับแฟนมากี่นานแค่ไหนนะคะเดียก็ตอบไปว่าหนึ่งปีครึ่งนะคะ คำถามข้อที่สามนะคะเขาถามว่าจะมาอยู่นานแค่ไหนนะคะเดียตอบว่ามาอยู่ห้าเดือนค่ะ แล้ว ตอนที่เดียบอกว่ามาอยู่ห้าเดือนน่ะเขาก็ถามเดียอีกว่าทำไมถึงมาห้าเดือนเออทำไมถึงต้องมาอยู่ถึงห้าเดือนเลยเนาะเดียก็บอกว่าแบบเออโควิดอ่ะทำให้แบบแผนการเจอกันแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแหละส่งผลทางการเปลี่ยนการเดินทางหลายครั้งแล้วมันก็แบบมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆแล้วก็แบบมีเรื่องของความรู้สึกเนอะแล้วก็แบบคอยกันมาเป็นสิบเดือน จนสถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ เดียก็เลยบอกว่าก็เลยตัดสินใจบินมา แล้วเดียก็รู้สึกว่าเดียบอกเขาว่าด้วยความยุ่งยากของเรื่องแบบทุกอย่างทั้งเรื่องแบบเรื่องเอกสารเนาะแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ความความรู้สึกนะถึงความรู้สึกด้วยเดียก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาอยู่ครั้งเนี้ยก็อยากจะมาอยู่ให้นานพอสมควรที่จะได้เรียนรู้รู้จักกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของรักระยะทางแหละเออเดี๋ยวอธิบายไปเนาะแล้วเดียก็แบบ เหมือนเดียก็บอกว่าเหมือนกับว่ามาอยู่เพื่อที่จะแบบทำความเข้าใจแล้วก็จะได้แบบตัดสินใจไม่ผิดเมื่อจะต้องแบบตัดสินใจยิ่งใหญ่ในอนาคตอันนี้เบียร์หมายถึงการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานเนาะเดียก็บอกว่าก็มาลองอยู่ดูก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องให้เวลาอะไรเงี้ยเนาะแล้วเขาก็เลยถามว่าเออปีที่แล้วอะมาอยู่หกเดือนปีนี้มาอยู่ห้าเดือนหรอซึ่งจริงๆเดียมองว่าตมมองอาจจะมองเอกสารของเดียผิดเนอะหรือว่าอาจจะมีเอกสารบางตัวของเดียที่ไม่สมบูรณ์ในตัวตรงอ่าตรงตรงพาสปอร์ตของเราแหละเออแล้วเดียก็แบบเหมือนกับเดียก็เลยบอกว่า เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ครั้งที่แล้วที่จะอยู่หกเดือนเพราะว่าเดียบอกเขาว่าเดียจำได้ว่าปีที่แล้วอะเดียเข้าสองครั้งก็จริงครั้งที่หนึ่งอะเดียเข้าตอนเดือนเมษา เดียก็บอกว่าเดียเข้าตอนเดือนเมษาแล้วมันก็อยู่แค่เดือนเดียวเพราะว่ามันเป็นการมาทริป business เนาะมันมาอยู่แค่เดือนเดียวมันมีระยะเวลากำหนดการซื้อตั๋วก็ซื้อตั๋วไปกลับเนอะแล้วมันก็แบบเหมือนกับจะต้องพากลุ่มกลับมาด้วยอะไรเงี้ยเดียก็บอกว่าเอออันนั้นน่ะหนึ่งเดือนเท่านั้นไม่เกินแน่นอนแล้วครั้งที่สองอ่ะมันเป็นช่วงเดือน กันยาตุลาเดียก็บอกว่ามันก็ไม่เกินแน่นอนเพราะเดียมีตั๋วไปกลับแล้วอีกอย่างอ่ะเดีย มีนัดกับคุณหมอของแม่เดียแล้วเดียต้องไปเป็นพิธีกรงานแต่งเดียก็คืออธิบายทุกอย่างนะแบบเคยเป็นไปไม่ได้เดือนตุลาเพื่อนเราแต่งงานเราไปเป็นพิธีกรแหละสำคัญมากๆแม่เราจะต้องตรวจมะเร็งเราไปหาแม่เราพาแม่ไปตรวจมะเร็งแล้วแม่เราก็ผ่าตัดเดือน พฤศจิกายนธันวาซึ่งมันไปไม่ได้ที่เราจะอยู่ประเทศนี้ในตอนนั้นเดียก็พยายามอธิบายแล้วเดียก็บอกว่าแต่ถ้ายูต้องการเอกสารเพิ่มเติมอะยูขอได้นะเพราะว่าในเรามีในออนไลน์แหละว่าแบบตั๋วเราซื้อแบบไหนแล้วเราได้บินจริงหรือเปล่าเดียก็บอกเขาไปอย่างนี้เนาะทางตมก็ไม่ขอนะคะเขาก็ฟังแล้วเขาก็แบบโอเคโอเคอย่างเงี้ยเดียก็แบบให้เขาดูเอกสารเดียใหม่ที่เขาทักเรามาให้เขาดูใหม่ให้ชัดเจนจริงๆว่าแบบทำไมยูถึงคิดว่าไออยู่หกเดือนเพราะมันไม่ใช่ความจริงคือเดียมองว่าเวลาที่เขาถามอะไรแล้วเราสามารถที่จะมีหลักฐานยืนยันได้หรือเรามั่นใจมากๆจริงๆว่าเราไม่ได้ทำอ่ะ เดี๋ยวว่าเพื่อนๆควรจะพูดออกไป เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นเดียไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงถามเดียแบบนั้นนะแต่ว่าเดียคิดว่าอาจจะเป็นการที่เขาดูเอกสารแล้วแบบไม่ไม่ชัดหรืออะไรสักอย่างแต่ว่าเดียเดียก็แบบสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่เขาพูดอะค่ะมันไม่เป็นความจริงเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเรามีหลักฐานอะไรอืมโอเคทีเนี้ยอ่าเขาก็ไม่สนใจเรื่องนั้นเลยเขาก็เลยโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นอะเดินทางเข้ามาครั้งนี้ห้าเดือนอะคุณเอาเงินมาเท่าไหร่แหละเขาก็ถามเดียเดียก็ตอบไปว่าเออเดียมีเงินสดอยู่สองร้อยเหรียญแหละแล้วก็เงินในบัญชีธนาคารนะต่างหากเขาก็ถามเดียกลับมาอีกว่า มาอยู่ตั้งนานนะห้าเดือนนะทำไมเอามาแค่สองร้อยเหรียญเดียก็บอกว่าเออก็คือเอาเข้ามาสองร้อยเหรียญนี่แหละเพราะว่าเอาไว้เผื่อฉุกเฉินเดียเตรียมมาสองร้อยเหรียญเป็น cash ก็คือเป็นเงินสดแค่เพื่อว่าเดียสมมุติว่าจะต้องแบบสมมติ flight ที่เดียจะต่อ flight จากที่นี่ไปออร์แลนโดมีปัญหาเดียก็จะได้มีเงินไปจ่ายค่าตั๋วในกรณีที่บัตรมีปัญหาเดียก็บอกว่าก็เตรียมเงินมาแค่พอกับการเดินทางเท่านั้นเดียก็อธิบายเขาไปแล้วเดียก็บอกว่าถ้ามากไปกว่านั้นนะก็คืออาจจะใช้บัตรได้แล้วเดียก็อธิบายไปอีกว่าในระหว่างการอยู่ที่เนี่ยเดียอย่างที่เดียบอกเพื่อนๆเลยเดียมีใบเชิญใช่ไหมที่เดียบอกว่าเดียเตรียมหนังสือเชิญมาเพื่อที่จะอุดรอยรั่วในกรณีที่เขาถามในเรื่องของที่อยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของแบบต่างๆอ่ะเดียก็แบบโอเคอุดรอยรั่วรอยรั่วที่หนึ่งมาแล้วนะรั่วที่หนึ่งก็คือเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายเขาถามว่าทำไมเราอยู่นานแล้วเราเอามาแค่นี้แหละทีเนี้ยเดียก็เลยเอาดึงหนังสือดึงอันแรกนะเอกสารแรกที่เป็นเอกสารเสริมนะที่เดียดึงออกมาก็คือเป็นใบเชิญของแฟนเดียที่มีการบอกระบอกเล่าเกี่ยวกับสถานะของเราแล้วก็การเชิญเราเข้ามาแล้วก็บอกว่าเราจะมาอยู่ที่ไหนเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เอกสารเสริมมีอะไรบ้างนะคะก็คือเดียก็เลยยื่นให้กับตม.ว่าโอเคแฟนเราจะรับผิดชอบตลอดการอยู่ที่นี่เนาะตม.ก็อ่านแล้วเดียจะบอกว่าเดียจะบอกว่า ตม.ค่ะ อ่านทุกคำที่อยู่ในจดหมาย ใช้นิ้วอะค่ะ เอ่อเรียงตามคำที่อยู่ในจดหมายเลยเนาะใช่ไหมแม็กกี้ใช่เนาะ <laughs> ก็คือใช้นิ้วแบบเรียงไปตามคำทุกคำนะอ่านทุกคำเดียจะบอกว่าอ่านอย่างละเอียดด้วยรอบนี้นะของเดียนะเจออย่างอ่านอย่างละเอียดแล้วในนั้นนะคะมันก็จะแบบซึ่งในเอกสารที่เดียคุยไว้ใน อี พี ที่หนึ่งอะค่ะมันจะมีจดหมายเชิญใช่ไหมคะตัวจดหมายเชิญมันจะระบุเรื่องความสัมพันธ์นะเหตุผลการเดินทางนะคะระยะเวลาในการอยู่นะที่พักนะคะแล้วก็เรื่องการรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วเดียก็มีการเสริมเรื่องเอกสารเรื่องพาสปอร์ตของแฟนใบแสดงความเป็นเจ้าของบ้านนะคะ Home Ownership ที่เดียคุยไปใน อี พี ที่หนึ่งนะแล้วก็เอกสารรับรองการทำงานของของบริษัทนะใบเงินเดือนแล้วก็การเสียภาษีตรงนี้เดียเอา bank statement มาแหละทีเนี้ย อืมใช่ทีเนี้ยแล้วก็เอกสารเพิ่มเติมของเราเดียก็เอามาให้เขาด้วยก็จะมีตั๋วเครื่องบินไปกลับใบตรวจโควิดประกันการเดินทางสำเนาพาสปอร์ตเก่าเดียให้เขาทั้งปึกให้ตม.ค่ะให้ทั้งหมดเนาะแล้วตม.ก็ถามทุกอย่างเลยนะถามทุกอย่างในจดหมายเชิญทุกอย่างที่เขียนในจดหมายเชิญนะคะแฟนทำงานอะไรแฟนทำงานที่นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ คือแบบเหมือนกับก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนคือถามทุกอย่าง เพราะว่าของแฟนเดียย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วเดียโชคดีมาก เดียโชคดีมากที่เดียตอบได้ทุกคำถามเลยเพราะเดียเป็นคนเขียนเองไงคือเดียเป็นคนเขียนจดหมายแหละจะบอกว่าเราอะที่เราบอกเพื่อนๆว่าเราอุดรอยรั่วแหละเราเป็นคนเขียนเองแล้วเราอะส่งไปให้แฟนแบบแก้ edit อะแล้วก็ให้แฟนส่งเอกสารที่จำเป็นต่อการแบบยื่นของเราอะในกรณีที่แบบเราจะต้องใช้อะ เราเดียรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าตอบได้ทุกคำถาม เพราะว่ามันก็เป็นคำถาม เขาก็ถามเรื่องของเรานี่แหละ เขาไม่ได้ถามเรื่องคนอื่นเนอะเพื่อนๆ เดียเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะ เพื่อนๆเดียก็ตอบไป เขาถามเขาก็หน้าแบบ เขาก็หน้าไม่ยิ้มอะปกติอะหน้าไม่ยิ้มแล้วก็ถาม หน้าไม่ยิ้มแล้วก็ถามแล้วเราก็ตอบไปอย่างเงี้ยเนอะโอ้พอเขาอ่านใช่ปะพอถึงประโยคไหนเขาก็จะถาม พอถามปุ๊บเดียตอบใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ขอดูเอกสาร เดียจะบอกว่าทุกเอกสารที่เดียเตรียมนะเขาอ่านทุกตัว เดียจำได้เลยว่าตอนที่เขาขอเอกสารบินเดียเขาบอกว่าโอเค มีตั๋วอ่าจะมีตั๋วไปกลับหรือเปล่าขอดูหน่อยใช่ไหมเขาก็ดูตั๋วไปกลับเดียแล้วเขาก็ดูแบบอย่างนี้เลยอะแบบดูทุกทุกบรรทัดอะแล้วเดียรู้สึกว่าเขาตั้งใจตรวจเดียจริงๆนะตรวจตรวจตรวจทุกบรรทัดเลยอืมแล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็ดูใบประกันดูใบโควิดไม่ดูเยอะนะดูนิดเดียวไม่ดูเยอะมากๆคือมองผ่านแล้วก็ผ่านเลยอะไม่ได้ดูเยอะมากแล้วก็เอกสารแฟนดูทุกอย่างดูแบบดูเอกสาร invitation letter เสร็จปุ๊บไปดูพาสปอร์ตแฟนแล้วก็ไปดูตัวใบงานแฟนไปดู bank statement แล้วก็วิเคราะห์อะไรของเขาก็ถามเราถามแล้วเราก็ตอบวิเคราะห์จนคือคุยจนเสร็จเรียบร้อยอะค่ะเพื่อนๆแล้วเขาก็มาดูที่พาสปอร์ตเราพาสปอร์ตเราอะ มันมีสองอันแหละแล้วเขาอะก็คลี่พาสปอร์ตทุกหน้าเลยเนาะทุกหน้าก็แบบคลี่เราก็ถามเราแหละว่าแบบ เดินทางบ่อยแบบนี้ไม่มีงานทำหรอไม่ทำงานหรอเขาถามเราอย่างนี้เราก็เลยบอกกับเขาว่าทำงานแต่ว่าเราอะเป็นฟรีแลนเซอร์แหละเดียก็พยายามจะอธิบายว่าแบบเหมือนเอกสารที่เขาเห็นนะการเดินทางที่บ่อยๆอะเพราะว่าในช่วงนั้นน่ะเราอะเรียนหนังสือที่ยุโรปแล้วก็เราเดินทางตลอดเวลาเลยแต่แล้วก็หลังจากนั้นน่ะมันก็จะมีการท่องเที่ยวกับครอบครัวแต่ด้วยความที่ว่าเราอะทำงานเป็นฤดูกาลแล้วเราก็เป็นฟรีแลนซ์ทำให้เรามีเวลาในการที่จะออกเดินทางอะ มากกว่าปกติแต่มันไม่ได้แปลว่าเราอะไม่มีงานทำก็คือพยายามอธิบายตมไปค่ะเดี๋ยวไม่แน่ใจเขาเข้าใจไหมนะแล้วเขาก็ดูเขาก็คลี่เขาก็ถามว่าแต่ละที่ที่ไปเนี่ยตรงเนี้ยไปทำอะไรแหละเราก็ต้องเราก็ตอบตามที่ตามความเป็นจริงนะคะเขาก็หลังจากที่เขาคลี่ทุกหน้าเสร็จเรียบร้อยเนาะต่อไปเขาก็ ขอดูก่อนนะคะเขาก็ อืมนั่นแหละ แล้วเขาก็ถามว่าจริงเดียคิดว่าถ้าเดียจำไม่ผิดอันนี้นะจะเป็นคำถามสุดท้ายแหละ เพราะว่าเดียรู้สึกว่าเดียทำให้เขามึนแล้วเขาก็ปล่อยเราออกเขาถามว่า กับแฟนเล่าเรื่องการเจอกันกับแฟนให้ฟังหน่อย เดียก็เล่าตั้งแต่เอาจริงๆนะเดียเล่าตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆใช้เวลานานอะเป็นสิบนาทีเดียก็เล่าแล้วเล่าไปก็ขำไปเล่าไปก็ยิ้มไปเล่าไปก็หัวเราะก็เหมือนคนบ้า เพราะเราอ่ะแบบเราชอบเราคือถามมาเดี๋ยวตอนที่เขาถามเดียเขาเดียเราอ่ะเดียถามเขาก็แบบกลับไปว่าบอกว่าเอาจริงป้าอยู่อยากรู้จริงหรอมันเรา มันแบบเป็นเรื่องที่ยาวมากเลยนะเขาก็บอกว่าโอเคเราก็เล่าแล้วเดียก็คิดว่าจริงๆอ่ะเราทำให้เขามึน เดียคิดว่าสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าก็คือเขาว่ามึนแล้วเขาก็แบบรู้สึกว่าแบบเออถามอะไรก็ตอบเยอะถามอะไรก็ตอบเยอะงั้นก็เข้ามาก็แล้วกันอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูนะ ไม่มีแล้วนะตามที่เดียจดอะซึ่งที่เดียจะบอกว่า แล้วเดียก็บอกว่าขอบคุณนะแล้วเดียก็บอกว่า have a good day ใช่ป่ะแล้วตอมอก็แบบว่า you too คือเขาก็ยังไม่ยิ้มอยู่ดีนะ moment สุดท้ายเดียก็เอาจริงขำมากๆเหมือนกัน โอเค ให้เดียแบบสรุปรีวิวตอมอนะเพื่อนๆเดียจะบอกว่า ทุกคำถามที่เขาถามอะเราตอบได้ เดียไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเดียนะ เดียหมายถึงเพื่อนๆทุกคนตอบได้ เพราะเขาถามแต่เรื่องของเรา ไม่น่ากลัวเลยเพื่อนๆ เราจะบอกว่าการอุดรอยรั่วของเราอะอุดทุกรูจริงๆ แล้วอุดทุกรอย แล้วเดียจะบอกว่าเดียไม่แน่ใจว่าถ้าเดียไม่มีเอกสารต่างๆอะด้วยวีซ่าของเดียที่เป็น บี วัน บี ทู เข้าในช่วงโควิด ขออยู่นานขนาดเนี้ยเดียไม่แน่ใจว่าเดียจะโชคดี ได้หรือเปล่านะ เดียก็ไม่แน่ใจเพราะบางเคสไม่ได้เข้าบางเคสได้เข้าใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่ว่าเดียก็ยังแบบรู้สึกค่อนข้างที่จะแบบมีกำลังใจนะกับเพื่อนๆคนอื่นๆที่แบบเคยเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ เดียรู้สึกว่าเอ้ยเพื่อนๆถ้าเกิดว่าคุยกับแฟนแล้วว่าแบบโอเคเราจะมาลองมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาลองอยู่นะมาดูว่าแบบทุกอย่างมันจะ work ไหมเนาะซึ่งจริงๆก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะในการที่แบบชีวิตคู่เนาะก่อนที่เราจะตัดสินใจ ทำการแต่งงานหรืออะไรใหญ่ๆไปเนาะจริงๆเป็นสิ่งสำคัญมากเลยการที่เราได้มาลองอยู่นะคะได้มาทำความรู้จักนะความเป็นตัวตนของเขาเนาะแล้วก็ในช่วงเวลาอย่างนี้เดียก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะต้องการกำลังใจเนาะไม่ว่าจะแบบไปลองอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ที่นี่หรือในบางคู่นะคะที่รู้สึกว่ารักระยะทางยังโอเคอยู่เนาะไม่จำเป็นจะต้องเจอกันเดียก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเหมาะแบบนั้นน่ะมันก็โอเคนะเดียว่าการบินจริงๆก็หนึ่งก็เป็นความเสี่ยงแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรแล้วก็มีเอกสารหลายอย่างที่เราต้องเตรียมแต่ว่าเอาจริงๆถ้ามาเพื่อที่จะค้นหาอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของเราเดียวว่ามันก็คุ้มนะแล้วก็ตมเนี่ยเดียวว่าโอเคเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วเขาก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดสิ่งที่เราทำได้สิ่งเดียวก็คือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเหมือนกันเดียวก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วเดียวจะบอกว่าใน อี พี ที่หนึ่งที่เดียวคุยเรื่อง สิบ เอกสารสำคัญในการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงโควิดนะคะ เพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะได้รับฟอร์มของเอกสารตัวไหน หรือว่าอยากจะแบบเหมือนกับมีมีคำถามอะไรนะ สามารถถามเดียมาได้นะคะ ถ้าเดียตอบได้เดียก็จะตอบนะ หรือว่าถ้าต้องการให้เดียส่งอีเมลเกี่ยวกับรูปแบบของเอกสารเรื่องเอกสารเชิญ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เดียก็จะส่งให้ได้นะคะ แค่เขียน คอมเมนต์ลงมานะคะ ว่าต้องการอะไรก็สามารถบอกได้เนาะบางคนอาจจะโชคดีกว่าเดียนะ ที่เขาไม่ตรวจเลยเนาะแต่ว่า เนี่ยคือถ้าเขาตรวจแล้วเรามีเอกสารให้เขาตรวจอะเดียก็คิดว่าเราก็โชคดีเหมือนกันแหละ เราโชคดีที่เราเตรียมตัวไงเพื่อนๆเดียเดียก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นเรามาเตรียมตัวกันดีกว่า เรามาเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมเอกสารให้พร้อม เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่เขาถามแล้วอะเราจะได้มีเอกสารที่จะไปยืนยัน เหมือนตอนที่เขาถามเดียเรื่องแบบเงินเอามาแค่นี้จะพอหรอ แล้วพอเดียมีเอกสารของแฟนไปยืนยันอะเขาก็ไม่เขาก็ไม่ว่าอะไรเลย เขาก็แบบอ่าน แล้วเขาก็รู้สึก พอเขารู้สึกว่ามัน make sense เขาก็แบบดูประโยคต่อไป พอเขาถามเรื่องแบบการเดินทาง เขาถามเรื่องประวัติการเดินทาง แล้วเราสามารถที่จะตอบได้ มีเอกสารพร้อมให้เขาอะเขาก็ผ่าน พอเขาแบบสงสัยเรื่องอะไรแล้วแบบเหมือนเราตอบได้ แล้วเรามีการยืนยันให้เขาแบบแบบแบบมั่นใจอะเพื่อนๆ เขาก็ให้ผ่านเหมือนเขาถามว่าแบบเข้ามาแล้วแบบจะเข้ามาแล้วมีตั๋วไปกลับไหม แล้วเขาก็ดูตั๋วไปกลับของเราว่าเรามีเอกสารยืนยันเรียบร้อย เขาก็ให้ผ่าน แบบการมาอยู่ที่นี่มาอยู่กับใครมาอยู่กับแฟนใช่ไหมเรามีใบ Home Ownership ให้ดูเขาก็อ่านอย่างละเอียดจริงๆ เขาก็ให้ผ่าน เดียจะบอกว่าเดียรู้สึกว่าตมทำหน้าที่ได้ดีมากในการที่จะแบบสกรีนคนเข้าในประเทศเนอะคือเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีที่สุดแล้วอะแล้วก็เป็นหน้าที่ของเรานะเพื่อนๆที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โดยการเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดนะคะเพื่อนๆ โอเคเดียขอเป็นกำลังใจให้เนอะโอเคหลังจากตมอ่ะเดียก็ ลง เจ เอฟ เค ใช่ไหม แต่ว่าเดียต้องไปต่อ domestic เดียจะบอกว่าเดี๋ยวเดียรีวิวน้อยๆแล้วกันเรื่องของ เดียต้องไปต่อ domestic แหละ ไปต่อ flight ในประเทศเนาะเดียเดินทางจาก เจ เอฟ เค ไปต่อออร์แลนโด แล้วจะบอกว่า คนเยอะมาก คนเต็มเครื่องเลยจะ <laughs> มันเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าแบบจากประเทศไทยไม่ค่อยมีคนใช่ไหมเพื่อนๆโดฮาเหมือนแบบสถานการณ์ปกติอะเดียไปเดียไป สายการบินภายในประเทศของอเมริกา คือไม่มีที่นั่งว่างเลย คือเต็มทุกที่เลย อาจจะเป็นช่วงการเดินทางก่อนคริสต์มาสเดียไม่แน่ใจนะ แต่เขาใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าทุกคนก็คือแบบเหมือนทุกที่นะ ก็คือพยายามใส่แมสพยายามที่จะแบบรักษาระยะห่าง แต่มันก็ห่างได้ไม่เยอะเนอะแต่แบบก็โอเคอ่ะ มันก็ผ่านมาได้ จริงเขาก็พยายาม ทุกคนก็รักตัวเองเนอะทุกคนก็พยายามที่จะดูแลตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะพอเข้ามาในแบบเหมือนในสนามบินในที่ที่จำเป็นที่จะต้องใส่แมสเพื่อที่จะแบบปกป้องการแพร่เชื้อเนาะหรือว่าการเอาเชื้อมาสู่ตัวเอง หรือการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นน่ะเดียก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีความรับผิดชอบนะคะ ก็พอเสร็จปุ๊บเดียก็บินประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเดียก็ไปถึงออร์แลนโดแหละเพื่อนๆเดียเข้ามาครั้งเนี้ยครั้งที่สามด้วยวีซ่า บี วัน บี ทู นะสองครั้งแรกอะไม่มีปัญหาเลยไม่ถามเยอะถามแค่สองคำถามแล้วก็เข้ามาได้เลย ครั้งที่สามเดินทางระหว่างโควิดนะคะ ถามทุกอย่างที่ถามได้เนาะหน้าหน้าที่ของเขาอะเออเขาก็ทำได้ดีสุดๆไปเลยอะแล้วหน้าที่ของเราก็คือตอบทุกอย่างที่ถามได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวหวังว่าเพื่อนๆทุกคนอะจะเตรียมตัวนะ เตรียมตัวเป็นอย่างดีนะ เพราะว่าไม่ว่าเขาจะถามหรือจะไม่ถามอะถ้าเราเตรียมตัวดีอะเราจะโอเค จบแล้วนะคะ อี พี ที่สองของเดียนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็การตอบคำถามจากตม.นะคะ เดีย อี พี ที่สามนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการลองอยู่ดูที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เหตุผลของการมาลองอยู่ดูเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็การมาลองอยู่ดูในหนึ่งเดือนแรกเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังสงสัยว่าโอ๊ยทำไมต้องไปลองอยู่หรอ มีเรื่องอะไรที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนมาอยู่หรอ การที่เรามีอะไรจำเป็นต้องรู้ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานหรอ เดี๋ยวเรามาลองคุยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขกับทุกๆวันค่ะ โอเคค่ะ เราเจอกันใน อี พี ที่สามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย